ล้มกลิ้งล้มหงายกันหลายหลายรอบครับ จังหวะจับตีของทั้งคู่ นี่เพชรทองไทยเพชรทองไทยตีก่อนแล้วครับ ในขณะที่ลูกขยันลูกจุกจิกอยู่ที่10 แสนครับ ขยันที่จะทำลูกนี้ต่อยทักทาก โดนคืนครับไม่ได้หมัดขวา ตีซ้ายเข้าชายโครงครับ10 แสน กระแทกแยบซ้าย
บายิบไม้ต่อยมวย อุตส่าห์ไปเรื่อยๆต่อยมวย
มันเดินจริงเดินแต่ยกนู่นเลยกันนะ
อืม
ถ้ามันเดินแหละ
ต่อยมวยเหี้ยอะไรไม่รู้พี่
เป็นไงบ้างยอดทองไทยเจ็บตรงไหนบ้างครับ
เร่งไม่ค่อยขึ้นครับ
อ๋อเร่งไม่ค่อยขึ้นนะ
ขอโทษแฟนมวยด้วยครับ
มันเดินในยกแรกมันเบียดแบบโอ้โหเอาตายเลย
ถ้าผมเร่งขึ้น เร่งไม่ขึ้นเลยนะ
แต่ผมลองมือที่ผมจับมันลองมันแล้วที นี่
แตกเยอะไหม
ปีนิดเดียว อะไร
ไม่มีอะไรจะพูดเลยครับ เร่งไม่ขึ้น
สอบถามนิดนึงพี่ไฟต์นี้นี่ก็ไปเก็บตัวที่สอสมหมายใช่ไหมครับ ได้เป็นเวลากี่วันแล้ว
10 วันครับ
ก็นานอยู่เหมือนกัน ผิดหวังกับตัวเองนี่เรื่องที่มัน แรงมันเร่งไม่ขึ้น เร่งไม่ขึ้น
โทษแฟนมวยด้วยครับ
อยากจะขอโทษใครอีกไหมครับอยากจะขอโทษใครอีกไหม
พูดไม่ออก
ก็ผิดหวัง
ผิดหวังฟอร์มตัวเองมากครับ
จะหยุดไหมหรือว่าเราจะ พิสูจน์ตัวเองต่อ
คิด
อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้แล้วกัน
ปีออกมานิดเดียว